พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากทางพรรคเพื่อไทย ให้มาเปิดนโยบายสำคัญในโค้งสุดท้าย แต่ แต่เนื่องด้วยเห็นหลายพรรคการเมืองครับเขาเปิดว่าที่รัฐมนตรีกันสนุกสนาน ก็คิดว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยควรจะเปิดชื่อรัฐมนตรีกับเขาบ้างเหมือนกัน จริงๆแล้วพี่น้องพรรคเพื่อไทยไม่มีความจำเป็นต้องทำเลยเพราะนี่ไม่ใช่จุดอ่อนของเรา พรรคเพื่อไทยเต็มไปด้วยบุคลากรมากด้วยความรู้มากด้วยประสบการณ์ใช่ไม่ใช่พี่น้อง และประเทศไทยไม่ใช่ไม่เคยมีนะครับนักวิชาการมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างๆ ประเทศไทยเคยมีนักการศึกษามาเป็นรัฐมนตรีว่าการศึกษา เรามีผบ.เหล่าทัพมาคุมกลาโหมเราเคยมีหมอมาคุมกระทรวงสาธารณสุข แต่คนเหล่านั้นบางคนกลับไม่เป็นที่จดจำไม่เคยถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ตรงกันข้าม มีรัฐบาลที่มีพันตำรวจโทเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ได้รับการจดจำจากประชาชนว่าเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุด ตลอดมา สิ่งสำคัญ ไม่ใช่เพียงความรู้ความสามารถแต่คือหัวใจที่อยู่เคียงคู่กับพี่น้องประชาชนใช่ไม่ใช่พี่น้อง แต่เมื่อหลายคนเรียกร้องอยากให้เราเปิดรายชื่อคณะรัฐมนตรี วันนี้ผมในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย จะขอประกาศรายชื่อว่าที่คณะรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยให้ท่านได้ทราบหนึ่งรายชื่อพวกท่านพูดชื่อเขาพร้อมๆกับผมนายกรัฐมนตรีชื่อเชนยศชนันวงศ์สวัสดิ์ใช่ไม่ใช่ ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวนายกต้องชื่อเชนยศชนัน ตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา พวกผมเดินหน้าในการสื่อสารเรื่องนโยบายกับพี่น้องประชาชน ทุกคนน่าจะทำความรู้จักกับนโยบายของพรรคเพื่อไทยมาพอสมควรแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนโยบายล้างหนี้ทั้งระบบ การประกันกำไรสินค้าเกษตรที่ สามสิบ เปอร์เซ็นต์ เรียนได้งบจบได้งาน โอดอส รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย คนไทยไร้จน หวยเกษียณ บ้านเพื่อคนไทย สามสิบ บาทรักษาทุกโรคแบบ เอ ไอ การแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันด้วยการเป็นรัฐบาลดิจิทัล การเรียกคืนอธิปไตยในด้านอีคอมเมิร์ซ การปราบสแกมเมอร์ การปราบยาเสพติดแบบไม่จบไม่เลิก นโยบายเหล่านี้อยู่ภายใต้จุดมุ่งหมายหลักในการยกระดับประเทศไทยด้วยวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม พี่น้องครับ เราจะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศรายได้สูง ขยายตัวการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ลดความเหลื่อมล้ำ ทั้งหมดนี้จะไม่มีทางสมบูรณ์แบบได้ ถ้าเราขาดซึ่งข้อมูลที่แม่นยำ พี่น้องครับ ดังที่อาจารย์เชนยศนันท์ได้เคยพูดไว้ ข้อมูลคือแบ็กโบน คือกระดูกสันหลังของการออกแบบนโยบายในโลกสมัยใหม่ พี่น้องที่เคารพ ถ้าเรามีฐานข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data การช่วยเหลือและให้บริการกับประชาชน จะเป็นไปอย่างตรงจุด ถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องเปลี่ยนการทำงานบนการคาดเดา มาสู่การทำงานบนฐานข้อมูล ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนเรื่องดราม่าให้กลายเป็น Data เพราะข้อมูลคือพลัง Data is power เพื่อไทยเราจะเดินหน้าสร้างระบบฐานข้อมูลขนาดใหญ่ให้กับประเทศ เพื่อให้รัฐบาลสามารถเข้าใจถึงหัวใจของเศรษฐกิจฐานราก โดยผลลัพธ์ที่กลับมาจะตกถึงมือพี่น้องประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมและจับต้องได้ พี่น้องครับ เราไม่บังคับใครเข้าสู่ระบบ แต่เราจะใช้รางวัลและความภาคภูมิใจของท่านเองเป็นตัวนำพี่น้องครับ วันนี้ผมมาประกาศอีกหนึ่งนโยบายของพรรคเพื่อไทย คือนโยบาย รวยทุกวันเงินล้านเก้าคน คนละหนึ่งล้านบาท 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 และท่านมีโอกาสได้เงินหนึ่งล้านบาททุกวันเช่นกัน พี่น้องครับ นโยบายนี้ผู้ได้รับสิทธิ์วันละเก้าคน จะแบ่งออกเป็นห้ากลุ่ม เศรษฐีเงินล้านสี่คนแรกจะมาจากสี่กลุ่มครับพี่น้องครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มพี่น้องเกษตรกรที่เป็นฐานราก วันนี้ วันนี้เกษตรกรไทย กว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครัวเรือน ยังคงไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร การที่เราไม่มีข้อมูลของพี่น้องเกษตรกรเหล่านี้ทำให้รัฐบาลไม่สามารถดูแลและช่วยเหลือได้อย่างตรงจุด ทำให้เขาขาดความสามารถที่จะปรับตัวสู่การเกษตรที่มีมูลค่าสูงในอนาคต จากนี้ไปพี่น้องเกษตรกรไทยเพียงแค่ลงทะเบียนก็ได้ลุ้นเป็นเศรษฐีเงินล้านดีไม่ดีพี่น้อง กลุ่มที่สอง คนที่ทำงานเสียสละเพื่อสาธารณประโยชน์มาโดยตลอด ทั้งอสม อสส อาสากู้ภัยทหารผ่านศึกชรบคนเหล่านี้ถูกละเลยแต่พรรคเพื่อไทยมองเห็นท่านและจะทำให้ท่านเป็นเศรษฐีเงินล้านเช่นเดียวกันดีไม่ดีพี่น้อง กลุ่มที่สาม ผู้สูงอายุครับ เราเข้าสู่สังคมสูงวัยผู้สูงอายุไทยมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆในขณะเดียวกันการใช้ชีวิตของแต่ละท่านอยู่ในความยากลำบากด้วยบริบทสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไป กลุ่มที่สี่พี่น้องประชาชนผู้ยื่นภาษีทุกคน คนเหล่านี้คือฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยมาโดยตลอด คนสี่กลุ่มนี้จะได้สุ่มชื่อลุ้นเงินรางวัลหนึ่งล้านบาททุกวันทุกกลุ่มกลุ่มละหนึ่งคนหนึ่งล้านบาท อีกห้าคนที่เหลือ อีกห้าคนที่เหลือ ที่จะได้ลุ้นเงินล้าน มาจากประชาชนที่จับจ่ายใช้สอยทุกคน ที่จะได้โบนัสแห่งโอกาสสู่การเปลี่ยนชีวิต จากทุกการใช้จ่ายที่มีใบเสร็จรัฐบาลจะสุ่มแจกจำนวนห้าคนคนละหนึ่งล้านบาทไม่เว้นทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการดีไม่ดีครับพี่น้อง คนที่ถูกรางวัลแน่นอนชีวิตท่านเปลี่ยนทันทีด้วยการแจ้งเตือนเพียงครั้งเดียวเงินล้านโอนตรงเข้าบัญชีไม่มีขั้นตอนยุ่งยาก คนไม่ถูกรางวัลท่านไม่เสียอะไรเลยครับแต่ยังได้รับความสะดวกสบายจากระบบใบเสร็จดิจิทัลมีบันทึกการใช้จ่ายที่ตรวจสอบได้ที่สำคัญที่สุดความหวังยังคงรอท่านอยู่ในทุกๆวันในทุกๆการใช้จ่ายตลอดไปดีไม่ดีพี่น้อง ส่วนผู้ประกอบการครับท่านไม่ต้องห่วงครับท่านจะได้ยกระดับร้านค้าสู่มาตรฐานสากลด้วยระบบที่รัฐให้บริการฟรีลดต้นทุน และท่านจะมีลูกค้ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นด้วยการสร้างแรงจูงใจของนโยบายสร้างเศรษฐีเงินล้านวันละเก้าคน ผลลัพธ์สุดท้าย ที่ส่งตรงไปถึงพี่น้องประชาชน คือระบบฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ของแพงที่ไหนรัฐบาลรู้ทันทีสามารถแก้ไขได้ตรงจุด ความสามารถในการสร้างในการพัฒนาของรัฐจะสามารถสร้างความเจริญได้ถูกที่โดยไม่ต้องเดา เปิดช่องทางทำมาหากินใหม่ๆเมื่อเรารู้ว่าย่านไหนการค้าการขายเริ่มดีรัฐบาลจะส่งการพัฒนาการอุดหนุนไปพัฒนาส่งเสริมได้ตรงจุด นโยบายนี้จะทำให้การใช้งบประมาณของรัฐได้ถูกที่ถูกเวลา นี่คือการใช้ข้อมูลนำออกแบบนโยบายตรงตามความต้องการของประชาชน มาร่วมกันครับเปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นประเทศแห่งข้อมูลให้เราเป็นรัฐบาลดิจิทัลอย่างแท้จริงเพื่ออนาคตที่ดีเพื่อการกินดีอยู่ดีไม่มีใครถูกละทิ้งไว้ข้างหลังอีกต่อไป เลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์เก้า เก้าด้วยข้อมูลสร้างเศรษฐีเงินล้านวันละเก้าคน เดินไปด้วยกันครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ หลายคน คงรอฟัง ว่าวันนี้หนิม จะพูดอะไรกับหนู แต่ขอโทษครับหนูไม่อยู่ในสายตาหนิมอีกต่อไป เพราะคุยกับหนูยังไงมันก็ไม่จบเพราะข้างหลังหนูอ่ะมันยังมีเนอยู่ วันนี้หนิม ก็เลยจะฝากถึงใครอีกคนหนึ่ง ยืนเกาะประตูรั้วทำเนียบอยู่เขาไม่ให้เข้า พวกเราที่อยู่ที่นี่ ต่อสู้กับอนุรักษ์นิยมมา ยี่สิบ ปี เท้งทำคว่ำทั้งกระดาน เอา สิบสี่ ล้านเสียงไปใส่พานให้หนูมาเป็นนายก เท้งเอาเสียงประชาชนไปเล่นขายของ แล้วบอกว่าเป็นการทดลองที่ล้มเหลว นิมอยากถามเท้งว่า ใครเป็นคนจ่ายราคาแห่งการทดลองที่ล้มเหลวนี้ เหตุการณ์ที่หาดใหญ่ การโยกย้ายข้าราชการ การจัดกีฬาซีเกม การหัวสวเขากระโดง ประเทศไทยไม่ใช่สนามเด็กเล่น เราไม่มีเวลาให้ใครเอาประเทศไปเป็นห้องทดลอง คนไทยนะครับไม่ใช่หนูทดลองของเทง เลือกเท้งน่ะ ได้หนูมาทดลอง เลือกเพื่อไทยได้เชนยศชนันวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน ยกเครื่องประเทศไทยเพื่อไทยทำได้ ถ้าตัดสินใจแล้วเลือกเพื่อไทยสองใบส่งเสียงดังๆ ส่งเสียงดังๆส่งเชนยศชนันเป็นนายกรัฐมนตรี
เป็นไปได้ เพราะเพื่อไทยทำได้
พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ กองเชียร์เพื่อไทยขอเสียงอีกที กองเชียร์อาจารย์เชนขอเสียงอีกที เอาเชิญอาจารย์เชนท่านสุริยะหัวหน้าจุลพันธ์บนเวทีเราจะโห่ร้องดังๆ
เดือดร้อนพี่น้องไทย
เป็นสัญญาณแห่งชัยชนะของฝ่ายพี่น้องประชาชน
เราจะสร้างโอกาสให้พี่น้องไทยได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ทุกคะแนนที่มีจะเป็นตัวชี้ ประเทศไทย เพื่อไทย
แปดกุมภาพันธ์
ทำให้ไทยยิ่ง
เข้าคูหากาเพื่อไทยทั้งสองใบ
สังคมไทยที่
สู้ด้วยกันไหม
เพราะเพื่อไทย
เชียร์ไม่เชียร์ กาไม่กา เพื่อไทยเบอร์อะไร เบอร์อะไร สองใบใช่ไหม ขอเสียงดังๆ
เร่งลดค่าไฟต้นทุนลด
ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ
ต้องหายไปคนไทยต้องไร้จนจะไม่ต้องดิ้นรนต่อไป
และก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็พบกับทีมงานหาเสียงของพรรคเพื่อไทยนำโดยอาจารย์เชนทั่วประเทศไทย
ได้ จะกวาดล้างให้สิ้นไปสแกมเมอร์ต้องเลิกไปทำให้คนไทยปลอดภัยเรา
ขอบคุณพี่น้องวันนี้มากันเนืองแน่นทั้งที่อยู่หน้าเวทีและอยู่บนสถานีรถไฟฟ้า
ตัวชี้
ขอบคุณคนที่ติดตามการถ่ายทอดสดด้วย
ไทยทำได้
ดังๆอีกทีดังๆอีกที ดังๆอีกที
ไทยสร้างสังคมไทย
นี่เป็นบรรยากาศเวทีปราศัย ที่เสร็จการปราศัยแต่กองเชียร์ยังไม่แล้วใจยังอยากอยู่เชียร์กันต่อไป
ของประเทศไทยถึงเวลา
นายกเช่นนายกเช่นนายกเช่น ขอบคุณพี่น้องนะครับค่อยๆทยอยเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ เพื่อไทย เบอร์อะไร
ไทยยิ่งใหญ่
เบอร์อะไร
เลือกพรรค
เพื่อไทยสองใบขอเสียงดังๆอีกที อีกที
ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้ เพราะเพื่อไทยทำได้
การปราศัย การเคลื่อนไหวในแคมเปญรณรงค์หาเสียงของพรรคเพื่อไทยนะครับ พี่น้องติดตามได้ทางทุกช่องทางออนไลน์ของพรรคเพื่อไทยและก็ของผู้สมัครทั้ง สี่ร้อย เขตนะครับ
พร้อมที่จะทำต่อไป
เอาพี่น้องถ้ายังไม่กลับกันมีมือโชว์มือมีเสียงส่งเสียงออกมา
เพื่อไทยโอ้โอ้โอ้เพื่อไทยทำได้ประเทศไทยทำได้พร้อมที่จะ
เอาโทรศัพท์มาเปิดไฟให้เห็นแสงดาวในยามราตรีหน่อย
ทั่วไทยทำ
เอาโทรศัพท์มาทำทะเลดาวหน่อย
คนไทยแข็งแรงกาย
เอาเททะเลดาวนะครับสื่อมวลชนเอาช่วยกันครับช่วยกัน
สุขภาพยุคใหม่ลดความเหลื่อมล้ำไป
นี่คือความสวยงามนี่คือความสว่างไสวนี่คืออนาคตของประเทศไทยโดยพรรคเพื่อไทย
ทุกคะแนนที่มีจะเป็น
ใครเชียร์อาจารย์เชนขอเสียงดังๆ
เพื่อไทยทำได้ ทำให้ไทย
เพื่อไทยสองใบขอเสียงดัง
เพื่อไทยสร้างสรรค์
ดังอีก
ไปได้ เพราะเพื่อไทยทำได้ เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรค เพื่อไทยโอ้โอ้โอ้เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรค
ประมาณสิบนาทีกองเชียร์ยังอยู่เต็มเวที
มีบ้านพักอาศัย
นี่ถ้าไม่เรียกปรากฏการณ์จะเรียกอะไร
งานได้ไกลเต็มที่
นี่คือพลังของกองเชียร์เพื่อไทย
ชีวิตชีวิตที่ดีกว่านี้ ทุกคะ